2 3
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ I'm having a bad day ขอมาเธอได้ไหมขอมาเธอได้ไหมเธอ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ I'm having a BADDAY ขอ เดี๋ยวมิกกี้ในฐานะฮาโลวีนเราจะต้องไม่อันนี้กูใส่เองเดี๋ยวมิกกี้
อ๋อ ขอบคุณครับแล้วมันหมวกนี้มันพิเศษไง
ฮาโลวีนเฮ้ย หมวกแปลกๆว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
มันเปลี่ยนสีได้
มันมี2อันเหรอถ้าใครอยากจะได้หมวกนี้อย่าลืมกดไปที่บัญชีนะครับนี่ 202574นะ
ดีเจวะ บัญชีเรา ฮะ
วันนี้มีเพลงมาให้ฟังเจอ3เพลงมาเป็น3เพลงที่รู้สึกว่าฟังแล้วรู้สึกว่าเราหยุดฟังไม่ได้เลยกูลงใน playlist เลยนะเพลงโคตรเจ๋ง
โอ้ เฮ้ยโคตรเจ๋ง
เพลงแรกของพี่ Tangbadvoice ไปลองฟังเลยไหม
อุ้ยกีตาร์เพราะ
กีตาร์ขึ้นมากินขาดเลยแบบน่าเอาไปเล่นมาก
เฮ้ยชอบพี่ตั้งอันนี้เขาร้องด้วยปกติเขาชอบพูดเป็นพอดแคสต์
เขาจะเป็น แรปมากกว่า
ใครไม่รู้ว่าเพลงพี่ตั้งแนวเป็นยังไงก็อาจจะต้องไปดูนะครับ อู้
beat มันจะชิลๆหน่อยใช่ไหม
แบบเกาหลีเกาหลีชอบชอบ
เพลงนี้ถือว่าโอเคชอบไหมเพลงนี้ชอบไหม
ชอบครับชอบเพลงโคตรเจ๋งเพลงที่สองอ่ะ
Maybe we need a break เพลงนี้ก็ไปเจอมาใน
อู้
random มาจาก YouTube Spotify อ่ะลองฟังดู
ได้ได้ได้ โอ้ยกีตาร์เพราะเหมือนกันเลยเนี่ย
กีตาร์เพราะเหมือนกัน
ใช่ใช่ โอ้
มีเสียงแบบ
มีเอฟเฟกต์แบบ
เอฟเฟกต์เรดิโอไง
แล้วก็ทำเสียงหวานๆต่างจากพี่ตั้งเมื่อกี้
ใช่ไหมไม่รู้
พี่ตั้งเค็มๆใช่ใช่
ขม
โอ้
ดนตรีก็ดีเหมือนกันนะอันนี้กลองก็เพราะ
แบบคล้ายๆเมื่อกี้แบบ
เพลงนี้ดีชอบไหมชอบไหมพี่ชอบไหมครับ
ชอบมากชอบมากเอ้ยสองเพลงนี้แบบกินใจทั้งคู่เลย
กินใจเก็บไป follow ใน playlist ใช่ไหมอ่ะ
แน่นอนเลยนะ
เดี๋ยวเพลงเราไปเพลงบอสของ jeff bernat อันนี้ผมก็ชอบ
โอ้ jeff bernat เอ้ยเคยฟังบางเพลง
เจฟเบอร์นาร์ดก็มาสายเกาหลีอ่ะลองฟัง
โอ้
กีตาร์เพราะเหมือนเดิม
เฮ้ยชอบกีตาร์ชอบกีตาร์
กีตาร์ดีมากอ่ะ เฮ้ยนี่กลองก็ดี
อุ้ย เฮ้ยกลองแบบ R&B เกาหลีเลยขอฟังเพลงแรกก่อนได้ปะขออีกรอบหนึ่ง
กลองเบสดี ดี เพลงแรกเหรอ
แล้วเพลงที่สองอ่ะ
เพลงที่สอง
เฮ้ยเพราะเหมือนกันแล้วเนี่ย
เพลงที่สาม
พอ เหมือนกันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวสรุปคือ
เขาน่าจะใช้ beat เดียว
ใช้ beat เดียวกันเหรอ
อ๋อมึงชอบเพราะมันคือ beat เดียวกันก็เลยชอบหมดเลยเหรอ beat นี้
เอาเหรอ
work มากนะศิลปินคนไหนใช้ก็ถือว่าคนฟังเยอะกว่าเพลงเราหมดเลยนะหรือว่า
ก็ ใช่ อยากดังบ้างจังเลย
เราต้องใช้เทคนิคเดียวกับเขาป่ะ
ทำไงวะเราซื้อ beat เหรอ
ไม่มีตังค์เราไม่ขโมยแน่นอนเพราะว่าเราเป็นสัตว์สุจริตสัจคืออะไรวะ
สุจริต
อ๋อ
ถูกแล้ว
ในฐานะที่เป็นโปรดิวเซอร์ใช่ไหมอยากจะรู้ว่าทำไม beat เนี้ยมันถึงเพราะแล้วคนชอบซื้อไปทำเพลงของตัวเองกันเต็มขนาดนี้เดี๋ยวเราจะมารีเมคกันเลยดีกว่าได้รู้ว่า beat เนี้ยมันมี element อะไรบ้างที่ทำให้มันดังแล้วมิกกี้ก็จะแต่งเนื้อเข้าไปใหม่เลยดีไหม
ใช่ก็เป็น
เป็นเพลงแนวเรา
เพลงเราเลยเพลงสไตล์ I'm having a bad day
ไปทำเพลงกันมาเลยดีกว่า
ไปทำเพลง
ไปเจอกันเลย
ไปเจอกันอีหยังวะ
โอ้ยโอเค ทำเพลงเสร็จแล้ว
ในห้องนี้หรือในห้องครัวเมื่อกี้ไปทำในห้องครัวใช่ไหม
เมื่อกี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ผมได้ความรู้มาแล้วว่า beat อันเนี้ยมัน lit ตรงไหนทำไมคนถึงชอบใช้กันมากโดยการที่ผมรีเมคมันขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มจากกีตาร์ก่อนเลย
element แรกเรียกว่าไปดู YouTube มาเลยว่าไปเล่นยังไง
ว่าเขาเล่นยังไง
ซึ่งวิธีเล่นเนี้ยมันจะไม่เล่นเหมือนปกติเขาไม่เล่นอย่างเงี้ยสไตล์เกาหลีมันจะมีใช้เซเว่นใช้อะไรอย่างเงี้ยเยอะ get ป่ะมันจะไม่ใช่
ใช่
A อย่างเงี้ย นี่มันจะมีเล่นแบบเป็น A แบบนี้อะไรเงี้ย
อ๋อเล่นเป็นทีละโน้ตด้วยเป็นเขาเรียกอะไร
ใช่
finger picking ผมรู้สึกว่าที่สำคัญของลายกีตาร์ที่มันเป็นแนวเกาหลี R&B อะคือมันคือเล่นพวกสายล่างๆเน้นเสียงสูงเพราะมันจะได้แบบหวานๆเลย
ใช่สายล่างๆใช่แล้วมันจะมีเล่นพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ hammer on อะไรสักอย่างอย่างเงี้ย อะไรเงี้ย
เพิ่มลูกเล่นให้แบบ
ใช่
ใส่ lick อะไรเข้าไปนิดนึงใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ ก็คือเล่นหลักๆก็คือเล่นอยู่แบบสามสี่สายล่างส่วนใหญ่อันนี้เป็นตัวเดินเหมือนเป็นเบสเฉยๆง่ายๆเลยไม่มีอะไรมาก
เออ
character กีตาร์เพลงนี้เล่นเหมือนเปียโนเพราะว่าเปียโนจะเป็นคนที่เดินเกมทั้งอันเนี่ยเพลงนี้กีตาร์เป็นตัวเดิน
แล้วอันนี้คือกีตาร์ loop หลักใช่ไหมแต่ว่ามิกกี้ใส่พวกกีตาร์
อืม
lead นู่นนี่เข้าไปเยอะ
ใช่ท่อน verse อะลอกมาเลยเนี่ย เป็นไงนะ
โอเค
มันเนี่ย
อ๋อ
เออมันจะมีแบบมีท่อน
ไล่ไล่โน้ตใช่ไหม
ใช่มันจะมีไล่โน้ตอันนี้คือที่แกะมาเลยแล้วก็ท่อนฮุกก็ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วมันมาจากเนี่ยมันจะมาจาก F sharp ใช่ป่ะ
อันนี้คือเป็นหนึ่งในคอร์ดในเพลงใช่ไหม
ใช่หนึ่งในคอร์ด
อ๋อก็เล่นแค่โน้ตสูงๆเพื่อเสริมแบบเสียงหวานๆเสียงข้างบนใช่ไหมที่
ใช่ ใช่แล้วที่ขาดไม่ได้เพราะ I'm having ด้วยความที่ถ้าเราจะรีเมคบางทีเราต้องรีเมคให้มันเท่กว่าเดิมมันมีโซโล่ด้วย
ใช่ คือกีตาร์มัน clean หมดเลยแต่พอโซโล่อะเราเพิ่มเสียงแตกเข้าไปนิดนึง
อืม ใช่
เป็น amp ปกติที่เราเล่นกีตาร์ทั้งอันอยู่นี้
อืม
นี่เสียงจะแห้งๆอย่างนี้เพิ่มเสียงแตกเข้าไป
อ่านี่ อืม
ก็จะทำให้มันพุ่งขึ้นมามากขึ้นจากที่ทุกอย่างเนี่ยมันแห้งหมดเลยอย่างแบบแม้แต่ตัว
อ่า ใช่
riff หลัก
เพิ่มพวก booster เขาเรียกว่าเออทำ booster แล้วก็มี drive ขึ้นมาให้เสียงมัน bright ขึ้นมันหนาขึ้น
#NoDrama นะครับคือตอนนี้เรากำลังศึกษากันอยู่ว่า
ครับ
beat เนี้ยมันดียังไงเขาเรียกว่า
เออ
for education
ศึกษา ใช่สำหรับทุกคนว่าทำไมถึงดี
มาสู่ส่วนอื่นนอกจากกีตาร์ก็คือพวกคีย์บอร์ดใช่ไหมอันเนี้ยมันจะมีเริ่มเข้ามาสู่คล้ายๆพวกคลิปไอ้
อืม อืม
R&B อะไรที่เราเคยสอนไปแล้วแต่คีย์บอร์ดหลักอันเนี้ยที่เราเล่นคือ
อืม อืม
electric keyboard เสียงอย่างนี้
อืม
เราจะมีการหยุดตามจังหวะกลอง
อ่ากีตาร์เป็นตัวนำเพลงคีย์บอร์ดจะ support อยู่ข้างหลัง
คือเราใช้ electric keyboard เพื่อเล่นคอร์ดเสียงอุ่นๆเสียงต่ำๆใช่ไหมว่าตอนนี้เสียงต่ำน้อยๆสิ่งที่เราไปเสริมอีกทีนึงอย่างที่ผมย้ำว่าเพลงนี้มันเน้นเสียงสูงกีตาร์สายล่างเปียโนก็เหมือนกันเปียโนเข้ามาแต่เปียโนไม่ได้จิ้มคอร์ดแต่เปียโนจะไปจิ้มเหมือนมั่วเมโลดี้ในคีย์ตัวสูงๆอะ
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
electric piano เล่นนี้
อ่าเป็นตัวคอร์ด
แต่พอเปียโนข้างบนจะ เพิ่มอะไรเข้าไปนิดนึงปริ้งปิ้งปิ้งปิ้ง
มีอะไรสนุกสนุกใช่ไหม
ใช่มันจะรู้สึกเหมือนมีลูกเล่นแล้วพอเปียโนโน้ตสูงๆมันก็ยิ่งหวาน
อืม
อันเนี้ยถ้าใครไปฟัง beat original มันไม่ได้เด่นขนาดนั้นแต่เราก็ฟังออกเลยว่ามันช่วยเสริมมากๆให้เพลงนี้มันมีอะไรน่ารักน่ารักเวลาเราฟังแล้วรู้สึกแบบโอ้กินใจมากเลยขาดไม่ได้ก็คือเสียงดีดนิ้วพวกเพลง
อืมอืม ใช่ อืม
R&B มันต้องมีอย่างนี้
อืม
ดีดนิ้วที่ใส่ reverb เยอะๆแต่พอมาเป็นกลองผมรู้สึกว่าสำหรับเพลงแนวนี้ก็คล้ายๆที่เราทำพวกเพลงนี้ออกไปหรือเพลงแนว
อืม
R&B เกาหลีที่เราเคยทำกันสำหรับผมเรียกกันว่าแบบกึ่งอิเล็กทรอนิกส์กึ่งกลองจริงเสียงไม่ได้ดิบเหมือนเป็นเสียงกลองจริงแต่มันไม่ได้เป็นแบบ
อ่า อืม อ่า อ่าใช่
อันนี้ก็จะมีความมีจังหวะแบบสวิงหน่อยสวิงก็คือการที่แบบถ้าใครดูตรงเส้นตรงเนี้ย
อืม
hi-hat แทบจะไม่มีไหนเล่นตรงเส้นเลยคือทุกอันนี้คือแบบจิ้มแล้วก็ปล่อยตาม
อืม อืม
feel ไปเลย
อ่า
snare สองแบบมาผสมกันก็ตีไม่ตรงกันให้เสียงทุกอย่างมันมีความแบบมันไม่หุ่นยนต์ขนาดนั้นทุกอย่างมันต้องมีความ
อืม อืม อืม
human เบสอันนี้ง่ายสุดแล้วเพราะเรารู้สึกว่าเรามีตัวลูกเล่นอะไรเต็มไปหมดด้านบนหมดแล้วเราอยากได้อะไรที่เป็นพื้นฐานของเพลง
อืม ใช่ เออ ใช่เป็นฉันหลัง
เบสก็เล่นแค่ตามคอร์ดเลย อาจจะมีแค่ลูกเล่นส่งไปห้องต่อไป
เออนิดนึง
อย่างที่บอกว่าเพลงนี้มันเด่นพวกด้านย่านบนใช่ไหมเสียงหวานน่ารักอะไรเงี้ยพวกเสียงที่เป็นเบสต่ำกลางทุกอย่างก็จะแบบคงที่
อืม ใช่ ใช่จะมาอยู่
beat แนวเนี้ยมันทำไม่ยากถ้าเราดูอย่างเงี้ย track ที่สร้างขึ้นมาคือกีตาร์4อันมีกลองเบสคีย์บอร์ด2อันคือมันแบบ
อืม อืม อืม
track เราไม่ได้เยอะขนาดนั้น
มินิมอลไม่แต่สิ่งที่เราไม่เหมือนเขาคืออะไรเนื้อเพลง
เออแล้ว
ฟังสามเพลงมาเว้ยรู้สึกคอนเซปต์เกี่ยวกับความรักหมดเลย <coughs> เออความรักโอ้ยเมื่อกี้ไอเฉย
โอเค I love you อ่ะ
<coughs> อยู่
โอเค
ด้วยความที่เขามาความรักเราจะมาความรักเหมือนกันความ bad day เนาะเราก็ต้องความรักที่ขี้แพ้เหมือนเดิม
เออเศร้านิดนึง
ใช่โดย structure เพลงนี้ก็จะมีเนี่ยเธอเคยมีฉันในหัวใจหรือเปล่าเคยสบสายตากันบ้างหรือเปล่าและถ้าตัวเธอนั้นมีฉันแต่ตัวฉันไม่มีและตัวฉันต้องทำอย่างไรช่วยบอกฉันทีอย่างที่บอกมันคือความสงสัยอะว่าเคยสนใจเราบ้างหรือเปล่ากับเราบ้างหรือเปล่า
ตามสไตล์ความขี้แพ้ฮะ
แม่ของ I'm having นะครับ loser lyric นะครับ hashtag แล้วพอมาอย่างที่บอกว่าเราใช้เน้นคำว่าเธอซะส่วนใหญ่ท่อนฮุกเราก็ใช้คำว่าเธอไปเลยเพื่อใช้ melody catching อ่ะเธอสัมผัสความรักของฉันได้หรือเปล่าเห็นไหมพอท่อนฮุกเราจะเริ่มถามแล้วว่าความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรเธอจำความรู้สึกนั้นได้หรือเปล่ามันเป็นเกี่ยวกับพวก sense เธอมองมาในตาของฉันแล้วเธอจะเห็นเราเป็นแค่เพื่อนกันฉันไม่อยากจะเสียใจหลักๆ key เด่นของเพลงนี้ที่แต่งก็คือใช้เมโลดี้ในการดูดคนเธอสัมผัสความรักของฉัน
อืม อุ้ย อ๋อโดนดูดเพราะฉะนั้นเพลงของเราเสร็จแล้วในที่สุดก็ได้รู้ว่าอะไรที่ทำให้คนมันชอบเอาไปใช้กันขนาดนี้แล้วเราก็ได้แต่งเพลงของเราเองขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครได้ความรู้ใครชอบคลิปนี้
ใช่อะไรคือ key ของเพลง ลืมกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ
แต่อย่าลืมเมื่อเราถึง
อย่าลืมอะไร
219,000 เอ้ยใช่
ใช่ถูกแล้วเราจะโชว์
เราโชว์อาหารกลางวันโอ้โหนะครับ
อาหารกลางวันนะครับแล้วถ้าถึง3 ล้านเมื่อไหร่พี่ชีวะจะแก้ผ้าทุกคน
ตัดไปที่เพลงเลยนะครับทุกคน
เธอ เคยมีฉันในหัวใจหรือเปล่าเธอ เคยสบสายตากันบ้างหรือเปล่าถ้าตัวเธอนั้นมีแต่ตัวฉันไม่มีและตัวฉันต้องทำอย่างไร ช่วยบอกฉันที เพราะฉันนั้นอยากรู้เธอ สัมผัสความรักของฉันได้หรือเปล่าเธอ จำความรู้สึกนั้นเธอได้ไหมเธอ มองมาในตาของฉันแล้วเธอจะเห็นเพราะเรา เป็นแค่เพื่อนกันฉันไม่อยากจะเสียใจ You know it's time for Lixie on the mic, yeah. I'm gonna rap. I want to rap. Do you wanna hear? But I got no time to rap. It's time for solo, baby. เธอ สัมผัสความรักของฉันได้หรือเปล่าเธอ จำความรู้สึกนั้นเธอได้ไหมเธอ มองมาในตาของฉันแล้วเธอจะเห็นเพราะเรา เป็นแค่เพื่อนกันฉันไม่อยากจะเสียใจฉันไม่อยากจะเสียใจ
หยุดพอดี